งานที่ครูจะให้ทำในวันนี้ก็คือการแบ่งกลุ่มทำโครงงานเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนของเรา ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเท่าๆกัน
นี่พวกเรา พวกเราจะทำเรื่องอะไรกันดี
นั่นน่ะสิ
โอ้ยคิดไม่ออกแล้ว ทำเรื่องขยะในชุมชนของเราดีไหม
ทำไมต้องทำเรื่องขยะล่ะ
งั้นเสาร์อาทิตย์พวกเธอว่างไหม เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไร นี่แหละคือที่ทิ้งขยะในชุมชนของพวกเรา โอ้ เยอะขนาดนี้พวกเราจะไหวกันเหรอเอก
แบบนี้เราไม่เอาด้วยนะ
แล้วเธอจะปล่อยให้มันเยอะไปกว่านี้เหรอ
แล้วเราจะเริ่มจากอะไรกันดีล่ะ
เราลองไปบอกให้ชาวบ้านลดการใช้ถุงพลาสติก และแยกขยะกันดีไหม เหมือนที่เราเคยทำที่โรงเรียน ก็ดีนะ สวัสดีค่ะ
พวกผมมาจากโรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวแดง
พวกผมทำโครงงานเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน พวกเราอยากจะขอ ความร่วมมือ ให้คุณยายคัดแยกขยะที่ครัวเรือน ในครัวเรือน
โอ้ยยายบ่คัดแล้ว
ยายบ่ได้คัดเด้อล่ะ
พวกยายบ่มีเวลาสิมาคัดดอก
ยายยาก ยากถึงลูกถึงหลาน
พวกยายยาก
ยายก็เฒ่าแล้วเฮ็ดบ่ไหวยายเก็บไว้ก็มีแต่ให้แต่เทศบาลเพิ่นมาเอาไปเพิ่นเก็บไป เสียแต่ภาษีไปแล้วก็ให้เพิ่นไปเพิ่นเฮ็ดจั่งใดยายก็บ่รู้
แม่น สิมาบอกพวกยายคัดจังใด
ว่ายายคัดบ่เป็นดอก
ไปพากันไปพากันไปพากันหนีพวกยายบ่เฮ็ดบ่คัดดอก
เฮ็ดบ่ไหวดอกละไปหาหม้องอื่นจั่งไป
ไปหาหม่องอื่นไปลาไป
ว่ายายบ่ได้เฮ็ดนำดอกไปไป
พวกยายบ่เฮ็ดดอก
เราบอกแล้ว ไม่ไหวหรอก พวกเราเป็นเด็กไม่มีใครเชื่อหรอก
แล้วเราจะทำยังไงกันดี
งั้นเราลองไปปรึกษาครูเต้ยดีไหม เผื่อว่าเราจะมีทางแก้ไขปัญหา
คุณครูคะขออนุญาตนะคะ
ครับ
พวกหนูมีเรื่องจะมาปรึกษาค่ะ
ปรึกษาอะไรครับมีอะไรมาเล่าให้ครูฟังสิ
พอดีพวกหนูทำโครงงานเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมภายในชุมชน แล้วพวกหนูขอให้ชาวบ้านช่วยกันแยกขยะ แต่ชาวบ้านไม่ให้ความร่วมมือค่ะ
ชาวบ้านไม่ให้ความร่วมมือหนูไปมาเมื่อไหร่
ไปวันเสาร์อาทิตย์ก่อนค่ะ
ถ้าชาวบ้านไม่ให้ความร่วมมือเดี๋ยวคุณครูจะช่วยเองเอาไหม
เอาค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปให้ความรู้กับชุมชนกันพวกเธอพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
ถ้าพวกเธอพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูจะพาพวกเธอไปเตรียมเอกสารแล้วก็เตรียมสื่อที่เราจะไปให้ความรู้กับชุมชนนะแล้วเราก็จะไปร่วมกันไป สวัสดีครับก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่มาร่วม รับฟังความรู้แล้วก็ รับฟัง ประโยชน์จากขยะในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้โรงเรียนชุมชนบ้านหนองบัวแดงก็จะมาให้ความรู้และก็สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการขยะในในชุมชนนะครับซึ่งมีหลายแบบหลายวิธีด้วยกัน ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับการคัดแยกขยะเดี๋ยวผมจะขอนำทุกท่านนะครับไปดู ปัญหาของขยะที่อยู่ในโลกของเราว่ามันมีปัญหามากน้อยเพียงไรมันจะส่งผลอะไรต่อเราบ้างนะครับเชิญชมได้เลยครับ ครับซึ่งวิธีการแยกประเภทขยะนะครับก็จะมีอยู่สี่ประเภทด้วยกันนะครับอันดับที่หนึ่งประเภทที่หนึ่งคือ ครับเมื่ออย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือการคัดแยกขยะ ที่เราจะต้องทำที่เราจะต้องควรที่จะคัดแยกในชุมชนก็คือการคัดแยกขยะอินทรีย์ก็เป็นอาหารเนี่ยเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักขยะทั่วไป เอามาทิ้งลงในถังขยะทั่วไปแล้วก็หรือเอามาสร้างประโยชน์ต่อเพื่อให้เป็นประโยชน์ในด้านต่อไปนะครับส่วนขยะรีไซเคิลเราแยกเป็นขวดเป็นกระดาษเป็นเหล็กเพื่อนำไปขายต่อเอาเงินมาบำรุงชุมชนของเราและขยะอันตรายขยะอันตรายก็คือหลอดไฟแก้วที่แตกเรารวบรวมกันส่งให้กับเทศบาลแล้วเทศบาลจะมารับเอาพ่อแม่พี่น้องทุกคนพอที่จะทำได้ไหมครับ
ว่าจังไดเฮาอะคัดเนาะเฮาฝ่ายสนับสนุนอยู่แล้วเนาะ
คัดหัวเฮา สนับสนุนตัว
บ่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 ข่อยบ่คัดนะพวกเจ้า
คัดก็บ่เสียหายดอก
เสียเวลา บ่ข่อยบ่คัด
อืม
เสียเวลา
เสียเวลาทำมาหากินบ่คัดดอก
ทำมาหากินพวกข่อยไปรับจ้างซุมื้อ
คัดอยู่ครัวเลี้ยงเจ้าของก็ได้บ่ได้ไม่คัดในชุมชนก็ได้คัดอยู่แต่ครัวเลี้ยงเจ้าของน่ะ
บ่บ่บ่ข่อยบ่มีเวลาข่อยไปรับจ้าง
ไปรับจ้างดีกว่าได้เงินพร้อม
มื้อนึงข่อยได้ สามสี่ร้อย
อันก่อนพวกเจ้าสิเถียงกันน่ะ
บ่
อยากอายในหลวงเราแน่เราส่งงานมาเท่าใดแต่เท่าใดเท่าใดแล้ววันนี้โลกเขามันร้อนหลาย โลกเขามันร้อน เขาก็เลยสิลดเผาขยะเอาขยะไปเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์เขาเฮ็ดบ่เป็นก็มีผู้มาแนะนำเขา เราเมื่อยมาโดนแล้วเฮ็ดจากวิชาฝากเราก็เขาอะ
คันเลี้ยวเบิ่งรอบข้างก็เออแม่น
ดีเด้ล่ะเนาะคันว่าขายได้เนาะเขาก็สิได้
คือคือคือในหลวงเพิ่นว่าอยู่เดะล่ะเนาะ เฮาก็เฮาเฮ็ดส่ำนี้เฮาเฮ็ดเพื่อเพิ่นบ่ได้ติเนาะ
เนาะยายหลวงแน่ล่ะ เขาก็เอาน้ำเพิ่นซะเนาะ
เอานำเพิ่นซะเป็นหยัง
เอาก็เอาแต่พวก
ได้เงินพร้อม
บ้านเมือง
ข่อยคัดน้ำอยู่
แล้วก็
สิได้สะอ
ดอก
สะอาดพร้อม
าด
พวกข่อยคัดน้ำอยู่
หมู่บ้านเฮาก็สะอาด
อืมบ้านเมืองเฮาสิได้สะอาด
บ้านเมืองเฮาก็สิได้เจริญสิได้สะอาด
เราคัดน้ำอยู่เขาก็มือให้เราแน่เราสิคัดอยู่
แขกไหมไทยมา